โอ้พี่น้องเอ้ยลูกชายลูกสาวข่อยเก่งได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ยัง ดอกมันถิ่ม
เออเก่งเก่งเก่งเลยเอาคืนนี้พี่น้องเอ้ยเอ่อลุงป้าเอาอาเนาะหรือครอบครัวคนในครอบครัวเนาะประชุมกันร่วมกันว่าประชุมมาเจ็ดเวียกหน้าที่ได้แน่อ่ะลูกวัน
สบายดีป่าลูก
เออเก่งอะไรลูกสาวลูกชายข่อยนี่ <coughs> ซิมีได้ลูก
ยังอันหนึ่ง
อืม
เอาสบายดีป่าลุง
ตื่นแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยหกเจ็ดโมงเช้าเนี่ยพี่น้องตอนนี้นะน่าก็ตื่นแต่เช้าแล้วหาวเลย <laughs> โอ้ยแบ่งนาทีกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะอันนี้พาไปบรรยากาศที่ข้างนอกอ้วนเอาพี่ลงไหม
แม่ลูกทีม
<laughs>
ปวดเยี่ยว
เออมันเหี่ยวเออใช่ข่อยนี่แป้งเด้เขาจักความเลยนี่พี่น้องเอ้ยสถานที่เฮาน่ะแล้วไปส่วนหนึ่งได้พี่น้องเออพี่น้องเอ้ยอ๋อมือเด้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสเลยพี่น้องพฤหัสบดีแล้ว
ว่าได้เข้าใจบ้า
ตะบ้านบ่ลูกเตะบ้านบ่
อารมณ์
ล่มอีกใส่เสื้อพ่อเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนะพี่น้องเด้อเป็นมื้องานนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเสาร์พฤหัสแล้วเนาะแม่เนี่ยพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเนาะหรือมกราคมเองสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง
สองพันสิบเจ็ด
อืมเอาลูกเอ้ยพอ
วันไหน
มื้อนี้วันพฤหัสลูก
อื่น
มื้ออื่นมื้ออื่น
วันแตน
วันแต่งมื้ออื่นวันแต่งเจ้ากับพ่อกับแม่
กับสามี
จะมีเออ
กับไผอีกกับ
โอ้มอง
กับไผ
หลายคนแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นบานบานแตงบอกพ่อ
โดยแม่นลูกวันแต่งอันนี้เนาะที่เป็นกระโจมหม่องอันฟ้อนรำวงหม่องนี่อันนี้เป็นฟ้อนรำวงเนาะพี่น้องอ่าส่วนทางนี้เราจะเป็นหับแขกพี่น้องที่พ่อพี่น้องสถานที่เนาะสถานที่ก็ประมาณนี้พี่น้อง ร้านข่อยแล้วสินอนหมดแล้วเฮ้ยบ่เอา <laughs> บ่ทำนอนเทิงพี่น้องนะมาส่องเบิ่งอีกได้พี่น้องเมื่อกี้ยังโลกเอ้ยมันแพงเด้ออ้วนจักความลีพี่น้องเอ้ย
มาหยัง
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งอ่าป้าลุงเบิ่งแล้วเพิ่นจะคู่เนาะเพิ่นอยากเห็นสถานที่หม้องงานเนาะเพิ่นมากางเต็นท์เรียบร้อย
อันนี้อยากตี
ที่บ้านบ้านนี่จ้ะ
ตอนนี้
แมว
อยากเตะ
อืมไปมาเตะรถ
ถ้าจะเดินไป
เอาเตะก็พอแล้วเนาะ
เตะนี่ได้
อืม
เจ้าบ่เตะเด้อค่ะ
มาเตะได้เนาะไม่ใช่สิบ่เตะ
บ่เตะ
เออพี่น้องเอ้ยไก่ขอเชิญชวนเนาะพี่น้องเนาะท่านใดเนาะที่ยังบ่ได้รับเชิญหรือว่ายังบ่ได้เชิญเนาะไก่ขอเรียนเชิญในที่นี้เลยพี่น้องเด้อผู้ใดมาก็ยินดีต้อนรับเสมอนะพี่น้องเนาะก็สิมีหลายเนาะภาคส่วนเนาะแล้วก็หมู่เพื่อนเนาะที่ไก่ยังไปบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆอ่าสิ่งใดที่ไก่เฮ็ดบ่ทั่วบ่ถึงเนาะก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ <coughs> ขอเรียนเชิญเนาะในนาทีนี้เลยตอนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพราะว่ามานี่ก็ก็เป็น เอฟ ซี ไก่ก็สิฮู้เนาะเพิ่นก็สิบอกแล้วเนาะเพราะว่าไก่ก็อยู่ข้างหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างหน้ารับแขกนำบัดหลังจากผูกแขนเสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยเนาะโอ้บ่คันไปไสแหละไปเฮียนบ่เออเขาจะเอามาเพิ่มอีกอันจักเต้นบ่ครับ
ว่าแบกตู้ไปใช่เลยนะ ถังน้ำก้อนเอาลงหนึ่งสองถังบ่
ใครก็
ถังน้ำก้อน
อืม ลงหมดเลย
แต่ว่าสิหาบ่เชื่อเลย เอาสักสองสามถังเนาะ
อืมโดย
เพราะว่าค่อยมาก็สิไปเอาถังเลย
อ๋อ
ใส่บนต้นไม้เนาะถังหนึ่งใส่บนนี่บ่ ถังหนึ่งเนาะ
โดยโดย นี่เนาะ
เออ หนึ่งสอง จะได้อันนี้หนึ่งใส่ก็ได้ได้สามเอาเอาสามถัง
อืม โดยโดย
สามถังถังที่คุกที่กินถังใหญ่ถังหนึ่ง
อืม ห้องนี้อัน <coughs> สิมีเต็นท์อยู่ซะบ่มีบ่
ก็คือก็เขาไปมาอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็มาจึง เขาเบิ่งแดดเบิ่งแบบมันสิไปทางไหนแหละเขาจึงย่อใส่
โดยโดย
สิใส่
อืม
สมมุติมันได้แล้วแดดนี่มันก็ย้าย ไปย่อยับไป
อืม
เพราะว่ามันมันห่มแหละนี่
อืม คนอย่าเอาไม้มาเล่นได้ลูกเด้อเอาไว้อยู่นอกเด้ออย่ามาถิ่นเล่นในนี่เด้อ อย่าเล่นขี้ฝุ่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่น
มีได้ไหม
ฮะ
มี
น้ำหมอกลงแห้งเดี๋ยวเนาะ อืม มันเปียกเนาะ ฮะ
ถังแช่เบียร์ก็จะเอาบ่ ติดแช่เบียร์ ถังถังนั้นคนไหนจะเอามาเผื่อบ่
เออเอาก็ได้บ่
แช่เบียร์มันเย็นเนาะ
แม่น แต่เบียร์มันเย็นแบบเย็นมันจังบ่เป็นฟองนะ
อ่า
มันร้อนมันเป็นฟองเย็นนะ
เอาไปสามถัง
โดย
อันนี้บ้านยังบ้านยัง
บอลเต้นละวงลูกเต้นด้วยฟอนดูฟอนดูเป็นเยอะ เฮ้ยอย่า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 เออเก่งเก่งเก่ง โอ้ดีใจอยู่ลูก ดีใจอยู่พ่อกับแม่ที่แต่งงาน ฮะ เอาเรื่องดังหอยปลาลุงแล้ว
ดีใจ
เออ เฮ้ยน้ำนี่ลูกแล้วยายเห็นนี่
อืม
โอ้ยน้ำนี่ลูกเอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็ท่านนิดหน่อยพี่น้องต้นนี้หน่อยเป็นหมากันเลยพี่น้อง <coughs> เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาประควรเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เลยขอจบลงเพียงสมีพี่น้องเลยครับคลิปนี้เด้อ พอกันในคลิปหน้าพี่น้อง <coughs> อยู่ดีมีแห้งกันสุขทุกคนสมบูรณ์สมบัติเด้อพี่น้องเด้อ หวังมีสีสุขเงินทองร่ำรวยมื้อหน้าเด้อพี่น้อง ขอให้เป็นครอบครัวที่สุขสันต์ทุกๆท่านทุกๆครอบครัวเนาะ เออน่ะจะมีกินนมมีบ่